สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ซอยเบิ่งซอยแชร์คลิปวิดีโอ ซอยเป็นแฮงใจ ช่องยูทูบและกะทางเพจ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ มื้อนี้ทางมือกล้องสาวน้ำยืนก็ปักหลักอยู่พุ้นแล้วพี่น้อง บ้านหนองสองห้อง ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตามพ่อโจ ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นไปทำการแสดงทางนั้นนะคะ มื้อแลงนี้พี่น้องไปม่วนซื่นกันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ 24 ตุลาคม มื้อแลง ไปม่วนซื่นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ เอาให้สอดแจ้งไปเลยคือว่าเนาะ ทำการแสดงสอดแจ้งจ่างป่างเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องไปม่วนไปเป็นแฮงใจ ผู้ใดบ่ได้ไป เข้ากลุ่มปิดนำเพิ่น ผู้ใดเข้ากลุ่มปิดแล้วบ่ทันจุอกจุใจ ฝากเบิ่งต่อไปกับคลิปวิดีโอผ่านช่องยูทูบ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ในอีกมุมมองหนึ่ง ในอีกมุมกล้อง ในอีกส่วนที่เก็บมาฝากมาต้อนพี่น้อง บรรยากาศต่างๆ ในการตามถ่ายคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตามถ่ายคลิปพ่อโจและสาวน้อยเพชรบ้านแพง กะมีฝากต้อนพี่น้องเบิ่งย้อนหลังก็ได้พี่น้อง บ่จำเป็นต้องว่าต้องเบิ่งตอนนั้นแบบเอาลงปั๊บเบิ่งปุ๊บน่ะนะค่ะพี่น้อง เบิ่งย้อนหลังใจเย็นๆ เนาะ มาเบิ่งย้อนหลังให้สาวน้ำยืนก็ได้นะคะ พี่น้องคะ เว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เว้าถึงพ่อโจ เว้าถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้เนี่ย สาวน้ำยืนเห็นพ่อโจเพิ่นเอาลงคลิป จริงๆ ก็อยากเว้าโดนเติบแล้วล่ะ เนื่องจากว่าติดภาระอยู่ ติดภารกิจช่วงเช้าก็บ่ว่างนะคะ มีเวลามาเว้าตอนนี้ อาจสิเว้าช้าๆ ลาๆ กว่าหมู่เด้อพี่น้อง ฝันเป็นจริงแล้ว สองพ่อลูก พรีเซนเตอร์ในเครือคลินิกดัง มีมากกว่า 30 สาขาทั่วประเทศ ว่าซั่น ได้อ่านอันหน้าปกทีแรกก็รู้สึกขนคิงลุก พอมาฟังพ่อโจเพิ่นเว้าบัดตานี้ คือก่อนหน้านี้นะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะเห็นว่าบอสโจหรือว่าพ่อโจของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ก็คือได้เว้า แล้วก็มีโพสต์นำเด้ มีมื้อหนึ่งเนี่ยเพิ่นไปยืนอยู่กับกาแฟเนาะ กาแฟยี่ห้อหนึ่ง เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ทันได้เป็นพรีเซนเตอร์นี่นะ แต่เพิ่นมีความฝัน คืออยากเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ดังๆ อยากมีรูปอีหล่าอุ๋งอิ๋ง หรือว่ารูปเพิ่นขึ้นกับแบรนด์ดังๆ มีคัทเอาท์ มีอิหยังแบบจั่งซี้ ได้ บอกง่ายๆ ก็คืออยากเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์สินค้าต่างๆ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นรับสมัคร นะคะ เพิ่นรับสมัครผู้ที่อยากได้เพิ่นไปเป็นพรีเซนเตอร์ จะเพิ่นผู้เดียว จะอีหล่าอุ๋งอิ๋งผู้เดียว หรือเพิ่นสองคนพ่อกับลูกก็ได้เลยจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ คือเพิ่นก็โพสต์เบิ่งบ่เร็วๆ นี้เด้ บ่ทันโดนเด้พี่น้อง แล้วหลังจากนั้นมื้อคืนเนี่ยเกิดอิหยังขึ้นว่าซั่น มื้อคืนนี่บอสโจโพสต์เป็นนำๆ เขาเลยพี่น้อง คือทีแรกนี่เพิ่นยืนคู่กับอันกาแฟนี่พี่น้อง <laughs> ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยเนาะ นี่เพิ่นพิมพ์ว่า เบอร์ดี้ ยังไม่ได้สนับสนุนผมนะครับ แต่ผมจะบอกไว้ก่อน ผมและอุ๋งอิ๋งเปิดรับสมัครเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ใหญ่ๆ ได้นะครับ สินค้าตัวไหนสนใจทักได้เลยครับ เพิ่นว่านี่ เนี่ย เพิ่นก็โพสต์นะคะ แล้วก็เป็นความใฝ่ฝัน คือเป็นความฝันของเพิ่นที่อยากจะมีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์สินค้าดังๆ นะคะ แล้วปรากฏว่าช่วง ถ้านับตอนนี้สาวน้ำยืนอัดคลิปเนี่ยนะคะ ก็ย้อนไป 10 กว่าชั่วโมงแล้ว ขอให้สมหวัง สมหวัง สมพร สมพร อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง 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 เนี่ย พ่อโจโพสต์นะคะพี่น้อง ท่องคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง โอ้ย เว้ามาขนคิงลุกพี่น้องเอ้ย บัดตานี้ หลังจากนั้นอีกบ่โดนเพิ่นก็โพสต์อีก คืนนี้หวังว่าคงได้รับข่าวดีนะครับ ตื่นเต้น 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 เพิ่นก็โพสต์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอีก ถัดมาอีกชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง มือกำแต่โทรศัพท์ รอแชทข่าวดีคืนนี้ เพิ่นว่า โพสต์ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็โพสต์อีกพี่น้อง ห่างกันประมาณชั่วโมงนี่ล่ะ ชั่วโมงกว่าๆ นี่ล่ะ โพสต์ขึ้นมาอีก ยังไม่นอน ว่าซั่น สรุปลาวบ่นอนอีหลีเด้พี่น้อง ลาวบ่นอนอีหลีสำหรับพ่อโจ บอสโจ จนฮอดตี 5 พี่น้อง รับสายตี 5 ข่าวด่วนข่าวดีรอบดึก พ่อโจอุ๋งอิ๋งได้เป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ในเครือของคลินิกดังระดับประเทศ ซึ่งมีมากกว่า 30 สาขาทั่วประเทศ เพิ่นวงเล็บว่า ขนลุกมาก ฝันที่เป็นจริง แล้วหลังจากนั้นก็ยังโพสต์อีกว่า พ่อลูกคู่บุญ ค่ำนี้ขนลุกมาก เพิ่นก็โพสต์เรื่องงานเนาะ แล้วก็ตามมาด้วยโพสต์อีกว่า และคลินิกดังขอซื้อคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพง 50 คิว ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานครับ ผมโจ ยมนินทร์ กราบขอบพระคุณครับ นะคะ พอสรุปแล้วมั่นใจแล้ว ผมและลูกสาวมาถึงวันนี้ได้ไง ลาวโพสต์เป็นกระหน่ำเลยค่ะพี่น้อง มื้อคืนนี้นะคะ ในที่สุดลาวก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดเว้าสู่ฟังว่าเกิดหยังขึ้น พี่น้องคะ แบบบ่หลับบ่นอนเลยพ่อโจ ก็คือมี ก็สืบเนื่องมาจากเพิ่นไป ไลฟ์สดในติ๊กต็อกเนาะ จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีเนี่ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สาวน้ำยืนก็เอฟมาคือกันนะคะ เดี๋ยวสิเว้าความมหัศจรรย์กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่าเกิดหยังขึ้นกับสาวน้ำยืนนะคะ เดี๋ยวพี่น้องถ้าฟังเด้อว่ามีอีหยังเกิดขึ้นอีกกับสาวน้ำยืน นี่บ่ทันได้เปิดกล้องเบิ่งเด้นี่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นในกล้องมีอีกอยู่บ่ <laughs> มีหยังว่าซั่น เดี๋ยวจั่งติดตามในคลิปต่อไป นี่ล่ะพี่น้องคะ เพิ่นไปไลฟ์นี่ก็พอดีมี นี่ล่ะ มีเจ้าของแบรนด์คลินิกดังนี่ล่ะ เพิ่นติดต่อเข้ามาเพื่อจะให้พ่อโจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เพิ่น พี่น้องเอ้ย คำว่าพรีเซนเตอร์นะคะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้บอกจำนวนเงินเนาะ แต่เฮาก็พอฮู้อยู่ว่าตัวเลขนะคะ ปกติมันก็ต้อง 7 หลัก 8 หลักนะคะพี่น้อง 7-8 หลักไปพุ้นละนะคะ โอ้ย เว้ามาขนคิงลุกพี่น้อง แล้วมันเป็นอีหยังที่แบบเพิ่นก็มีความฝัน แล้วฝันเป็นจริงแล้ววันนี้นะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง พาพ่อดัง พาพ่อรวย พี่น้องเอ้ย คำนั้นยังจำได้อยู่เด้ สิพาพ่อโจจับพันล้าน ตอนนั้นพ่อโจยัง ฮะ ฮะ พันล้านเหรอ อีหยังจั่งซี้ แต่ว่าอีหล่าก็ย้ำเด้พี่น้อง ย้ำว่า หล่าบ่ได้เว้าเล่นเด้พ่อโจ หล่าเว้าอีหลีเด้นี่ หล่าบ่ได้เว้าเล่นเด้ ว่าซั่นนะคะพี่น้อง โอ้ย เว้ามากก็เว้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้างานพรีเซนเตอร์เข้ามา เข้ามา ถ้าแม่นงานหนังเข้ามา ถ้าเกิดหนังจักเรื่องหนึ่งเนี่ย เกิดทำรายได้ทะลุพันล้าน จะว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย อุ้ย ขนคิงลุก <laughs> ส่วนจะเป็นคลินิกอีหยังนั่น หรือจั่งใดนั่น พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จั่งติดตามกันไป หลายคนก็คาดเดาเนาะ ว่าต้องเป็นนั่น ต้องเป็นนี่ ต้องในเครือเซ็นทรัล ในอีหยังเพิ่นก็เว้าไป ก็เอาเป็นว่าชัดเจน เฮาจั่งเว้ากันอีกเทื่อหนึ่ง แต่นี่คืออีหยัง จนพ่อโจต้องบอกว่า คาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง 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 ว่าซั่นนะคะ พ่อโจเองยังต้องท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเลยค่ะพี่น้องคะ เกิดอีหยังขึ้น เว้าไปขนลุกไป ขอความคิดเห็นของพี่น้องเนี่ยค่ะ ว่าเกิดหยังขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากความมานะพยายาม บอสโจสู้มาหลายพี่น้อง สู้มาหลาย ฮอดมื้อฮอดเวลานะคะ อีหล่าก็เข้ามา อุ๋งอิ๋งเข้ามาในวันเวลาที่เหมาะสม ถูกที่ถูกเวลา ส่งเสริมกัน บุญบารมีร่วมกันพี่น้องคะ นะคะ เป็นอีหยังที่แบบดีใจแฮงพี่น้อง สาวน้ำยืนนี่ดีใจนำ ยินดีนำนะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปกว่านี้ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ให้มั่งคั่งร่ำรวย มีอยู่แล้วให้มีเป็นร้อยเท่าพันเท่า คือว่านะคะ ดีใจนำอีหลีพี่น้องคะ แล้วพี่น้องรู้สึกจั่งใดแน่ อาจจะคลิปมาช้าๆ แหน่เด้อพี่น้อง แต่ก็ยังจะขอกำลังใจจากพี่น้อง และขอความคิดเห็นกับพี่น้องใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่น้องรู้สึกจั่งใดแหน่ สาวน้ำยืนขนลุก แล้วสาวน้ำยืนจะเว้าหยังต่อไปเนี่ย จะเว้าถึงตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาพ้อกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตาม แล้วมื้อแลงอย่าลืมนะคะ ย้ำๆ ไปม่วนซื่นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง พ่อโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงใหญ่ ที่บ้านหนองสองห้อง ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ขอบคุณที่ติดตามทุกคลิปวิดีโอ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ